ชาวเน็ตเสียงแตกวิจารณ์ยับบอสบิ๊กหลังจากที่ได้ออกมาไลฟ์สดพูดเพียงหนึ่งประโยคเท่านั้นค่ะพี่น้องคะพอ FC แฟนคลับได้ฟังแล้วสำหรับคำพูดนี้ก็เกิดคำถามแล้วก็เกิดความคิดเห็นแตกออกเป็นสองเสียง จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราสองคนจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดี FC แฟนคลับนะคะ แฟนหมอลำแล้วก็แฟนคลับบอสบิ๊กแล้วก็คุณแพรวแสงทองกันด้วย
ค่ะ
วันนี้เราก็จะขออัปเดตงานของทางด้านบอสบิ๊กกันก่อนเนาะสาวกุ๊กเนาะเป็นยังไง
ถ้าพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่แยกออกมาจากอดีตภรรยาแพรวพราวแสงทอง ก็ออกมาตั้งวงเอง เออ เป็นค่ายโตเกียวมิวสิกใช่ไหม แล้วก็ได้ตั้งเป็นทัวร์คอนเสิร์ตอะไรออกแบบว่า เออ วงโตเกียวมิวสิกลำซิ่ง หรือโตเกียวมิวสิกแบบ
โตเกียวมิวสิกแล้วก็มี
เออ
โตเกียวลำซิ่ง
นั่นแหละ แล้วทีนี้วงอ่ะ ยังไม่ถึงปี ก่อตั้งยังไม่ถึงปี แต่การตอบรับจากเจ้าภาพดีมาก ๆ จนบอสบิ๊กได้ออกมาแชร์โพสต์แชร์โพสต์แล้วก็ถ่ายมุมสูงอ่ะ เออนะเขาน่าจะบินโดรนถ่าย แล้วก็เอามาเอาแบบวิดีโอเล็กๆอ่ะสั้นๆอ่ะ มาให้แฟนคลับได้ดูนี่ มันเป็นแบบมิติใหม่เด้มิติใหม่แห่งการดูหมอลำมากๆ เนี่ยในโพสต์นี้เนาะ
เห็นไหม
พี่น้องเห็นไหมนี่ในอันนี้ผ่าน Facebook ส่วนตัว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวเราตัดให้พี่น้องเบิ้ง
ขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ้งเนาะบอสบิ๊กก็ได้โพสต์ว่าวงดนตรีก่อตั้งไม่ถึงปี
จ้ะ
เจ้าภาพให้การยอมรับจ้างเป็นอย่างมาก วงดนตรีนี้ก็คือวงดนตรีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะโตเกียวมิวสิกเนาะ
โตเกียวมิวสิก
ใช่แล้วแฟนคลับก็คือให้การตอบรับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์เยอะมากๆด้วยว่ากินเลี้ยงบริษัทปีหน้าแบบนี้นะ ผู้จัดการก็คือแบบให้มันมีแสงสีเสียงคือจังแบบว่าอะ
คืออยากได้แบบนี้
เออตืดตืดอะไรเออ
pattern แบบนี้
ประมาณนี้ เพราะว่าน้อยน้อยมากวงหมอลำน่ะจะเฮ็ดแบบนี้ เออ จะพ่วงแบบเหมือนเราอยู่ในผับอะไรอย่างนี้ เออ ประมาณนี้ มีไฟมีเอียงแบบ
อารมณ์หมอลำซิ่งตืด
ตืดแมนนี่แหละ แล้วแฟนคลับก็บอกว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศหรือเปล่า ที่หมอลำเปิดเวทีแบบนี้ แล้วก็ย่องศิลปินในค่ายน้ำว่าศิลปินในค่ายน่ะเก่งมีความสามารถแล้วก็ออกงานเดี่ยวได้ ผู้ชมก็ชื่นชอบ ผู้จ้างเลือกศิลปินที่ชอบไปแสดงในงานได้ตามใจอีกเด้เออ สุดยอดมากค่ายโตเกียวมิวสิกแม่ซื้อตั๋วตั้งแต่ EP 1ตั้งแต่มีศิลปิน 3-4 คนจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือแฟนคลับด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นกะชอบ
ต้องชื่นชมในการเลือกศิลปินก็คือ การที่เขาประสบผลสำเร็จเพียงแค่ระยะเวลาแค่หนึ่งไม่
ไม่ถึงปี
แต่ โตเกียวมิวสิกนี่มีชื่อเสียงและประสบผลสำเร็จเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยตาถึง
แม่น
เลือกศิลปินนะคะ
เลือกศิลปิน
เข้ามาเป็นสมาชิกโตเกียวมิวสิกเนี่ย แต่ละคนก็คือฝีมือดี ผลงานดี
คัดอย่างดี คัดเองด้วยไง ไม่ได้ดีแค่เสียง หน้าตาดีกันทุกๆ คน บ่แม่นแบบคัดแบบอันนางงาม
บอสบิ๊กเขาชอบแบบศิลปินที่หน้าตาดี
ผู้ชาย แดนเซอร์
เสียงดี
แดนเซอร์ก็หน้าตาดี รูปหล่อ นักร้องผู้หญิงก็หน้าตาสาสวยทุกคน แบบมีแต่แบบเพียบพร้อมมาเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ความสามารถของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำ อันนี้ก็คือเฮาย่องอยู่ตลอดเด้ เวลาเฮาอัดคลิปอัดข่าว เฮาสิย่องลาวอยู่ตลอดว่า
จ้ะ
ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดดีไปไกล ความคิดเกินอายุ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง คิดอะไรออกมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ นั่นแหละ ก็คือแบบนี้แหละทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จในทุกๆ เรื่อง
ไวแล้วก็
ไว อายุในอายุยังน้อย ถูก นี่แหละเขาเอิ้นอายุน้อยพันล้าน ร้อยล้านพันล้าน
จ้ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง อ่ะ มา เข้าเรื่องเลย
พี่น้องคะ สาวไอ มาเข้าเรื่องกันค่ะพี่น้องคะ สำหรับประเด็นที่นะคะบอสบิ๊กได้พูดหนึ่งประโยคในไลฟ์สด ทีนี้พอคนฟังเนี่ย ฟังแล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกออกเป็นสองเสียง บ้างก็เห็นด้วยกับคำพูดของบอสบิ๊ก และบ้างก็ไม่เห็นด้วย
ด้วยซ้ำ
ใช่
เพราะในการพูดครั้งนั้นก็คือพูดถึงอดีต เหมือนกล่าวถึงอดีตภรรยาด้วย ก็คือคุณแพรวพราวแสงทอง
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง สาวกุ๊กเปิดเป็นคลิปเสียงให้ทางด้าน FC ฟัง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เปิดไปเลย
เรา เดี๋ยวฉันปิดเสียง
เดี๋ยวเราเอาหน้าจอให้ดูว่าเป็นคลิปไหน อันนี้คือไลฟ์สดจากเฟซบุ๊กส่วนตัวเพิ่นเลยเด้
เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันปิดเสียง
แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นหน้าจอเป็นจอเล็กๆ ให้ดู
นี่วันที่ 22 นี่ครบรอบเนี่ยนี่พี่น้อง ครบรอบไปอะไรเหรอเนี่ยวันที่ 22 นี่
เออ อันนี้เบิ่งนี้ก็ได้
22 กุมภาพันธ์ อ๋อ ต้องไปเปิดเบิ่ง 22 กุมภาพันธ์นี่ ใช่ไหม ครบรอบวันโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่
นี่แหละ เขาก็รู้แล้วแหละ
วันที่ 22 เนี่ยครบรอบแล้วนี่พี่น้อง
เขาก็รู้แหละว่าเพิ่นหมายถึงว่าหยัง หมายถึงว่าหยัง เพราะว่าปีที่แล้วย้อนไป เกิดเรื่องกันในวันที่ 22 ที่บอสบิ๊กได้มาไลฟ์สดยาวๆ แล้วก็นั่งไห้ แล้วก็เว้าถึงเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่พุ้นก็เห็นอยู่ แล้วก็คือเหมือนเป็นการโต้กลับไปกลับมาเนาะ ไลฟ์สดทั้งแพรวพราวทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ
ใช่
แต่แฟนคลับนะ คือต่างออกมาเป็นสองเสียง
อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเนาะ
ไม่เห็นด้วย
ก็คือบอกว่า พูดทำไมคะ จะพูดเพื่อไม่ให้จบแม่นบอ เกลียดกันขนาดนั้น พอเถอะ พอเถอะ ค่อยรัก รักเจ้าแพรวมากๆ ขอนะ ถ้ารักครอบครัวจบเถอะ จบเถอะ ขอให้เป็นของที่ FC จะรักเจ้าทั้งสองตลอดไปเด้อ เขาเกลียดคนเก่ามากๆ ติ อภัยให้กันไม่ได้จริงใช่ไหม ตลอดชีวิต
จักมาเว้าเฮ็ดหยัง คู่อื่นเขาก็ต่างคนต่างไป ปากบอกว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ใจหน่อยค่ะ ในฐานะลูกผู้หญิง เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านั้นที่เราเคยพูดไปแล้วบอกว่าไม่เคยพูดให้ใครไปด่าอดีตภรรยา เออ มันก็เลยว่า อ่ะ คนนี้บอกว่าขนาดผู้ใหญ่บ้านเว้าส่ำนี่ ยังมี FC มาคอมเมนต์ด่าเมียเก่าบ่หยุด ยังไงเขาก็เป็นแม่ของลูก เรื่องก็ผ่านมานานแล้ว ปล่อยผ่านบ้างก็ได้ อย่าออกมาพูดเลยค่ะ รักทั้งสองคนนะคะ ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่แล้ว ปล่อยผ่านบ้างเถอะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านไปได้ ผู้ใหญ่บ้านน่ะก็ไปได้ดีสุดๆ แล้ว อย่ากลับมาคิดเรื่องเดิมๆ เลย จักมาเว้าเฮ็ดอีหยังจังซี้นะ เขาก็ไปเปรียบเทียบให้ดารา อย่างเช่นดาราหลายๆ คู่ ระดับพระเอกนางเอกเลย เขาก็เลิกกันไป โดยที่เขาก็ไม่เคยออกมาพูดตอกย้ำให้ฝ่ายไหนต้องเกิดดราม่าหรอก ยิ่งเป็นฝ่ายชายแล้วใหญ่ ก็คือผู้ใหญ่ลาวก็เป็นผู้ชายเนาะ เออ ก็คือบ่อยากให้ออกมาเว้า ในฐานะเจ้าเป็นพ่อแน่จังซี้นะ เออ
อย่างน้อยเขาก็เป็นแม่ของลูก
ใช่
แล้วก็จบไปนานแล้ว
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งที่ FC ที่เข้ามาเม้นในนี้นะคะ ก็คือทุกครั้งที่บอสบิ๊กพูดเนี่ย บอสบิ๊กบอกว่าไม่สนับสนุนใครให้ไปด่าอดีตภรรยา แต่ในคลิปมีการพูดเหมือน
ถึงเรื่องเก่าๆ
พูดถึง ใช่ พูดอยู่ไม่จบ พูดอยู่เรื่อยๆ แล้วปากเนี่ย ในคอมเมนต์นะคะ อันนี้ในคอมเมนต์เนาะ บอกว่าปากเนี่ยบอกว่าจบ ไม่พูดที่ไหน จบไม่พูดที่ไหน แต่ก็พูดอยู่ทุกคลิป เนี่ยจะออกมาพูดให้คนอื่นด่าเมียเก่าเจ้าทำไมเนาะ เจ้าก็ได้
แล้วบางคนน่ะ สาวไอ ก็คือกะเข้าข้างผู้ใหญ่เต็มๆ ก็บอกว่าหลุดพ้น วันนี้ต้องฉลอง เออ หลุดพ้นจากขุมนรกอะไรประมาณนี้ มันก็มีคำแรงอยู่ กับเฮาก็บ่อยากอ่านดอกตัวนั้น แต่ว่าทุกคนน่ะจะบอกว่าหลุดพ้น จำได้จ้าวันที่หลุดพ้นจังซี้นะ เออ กรวดน้ำล้างให้วันหลุดพ้นจังซี้นะ ไม่ต้องจำ เออ ประมาณนี้ แบบมันมีหลายคนที่แบบแสดงความคิดเห็นต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย เฮาก็บ่อยากอ่านปานใด แต่ว่าในความคิดของเราเนาะพี่น้อง ก็คือคันเห็น เออ เพิ่นจะเว้าจะอะไรก็ตาม เราดูที่ผลงาน ดูที่อะไรเนาะ ไม่ต้องไปด่า บ่ต้องไปตอบย้ำเพิ่นดอก ไม่มีใครดี 100% หรอก เขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างแล้วนะ
ใช่
อย่างเช่นพี่แพรวอย่างเงี้ย
เอาจริงๆ มันก็เรื่องมันผ่านไปเป็นปีแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง move on ที่สำคัญหนึ่งเราต้องเห็นในเรื่องของลูกเขาเนาะ
ใช่
เนาะ ถ้าเขามาเห็นคลิปแบบพ่อกับแม่เขาเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ยังขึ้นอีกอยู่ เออ ลูกก็ต้องโตไปเรื่อยๆ ใช่ แล้วเพื่อนก็ต้องถาม
ใช่ นาริตะเขารู้หมดแล้ว เขาโต เห็นอะไรเป็นอะไรเขารู้หมดแล้ว โซเชียลน่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง กะทุกคนก็ใจเย็นเนาะ การคอมเมนต์ก็ใจเย็นแน่ จ้ะ ก็คือเบาๆ ลงแน่จังซี้นะ
จ้ะ ใช่
ก็คืออย่าไปตอกย้ำเพิ่นเยอะ อย่าไปด่าลาวหลายจังซี้ เออ
ทั้งคู่เนาะ
แม่นทั้งคู่เลย
ทั้งบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรวเลย
อย่าไปตอกย้ำลาวทั้งสอง ดูที่ผลงานดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ